ในวันคริสต์มาสใครๆต่างก็พากันเฉลิมฉลองกันด้วยความสุข และในบรรดาความสุขเหล่านี้ก็มีปาฏิหาริย์ดีๆที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 ปาฏิหาริย์วันคริสต์มาสที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เทซาลีกับลูกสุนัข ในวันคริสต์มาสของปี 2017 หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทซาลี ผู้ซึ่งทำงานในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง เธอได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่ามีคนพบลูกสุนัข 5 ตัวถูกทิ้งเอาไว้ข้างนอก ในเมืองเอ็ดมันตันของรัฐอัลเบอร์ตา ซึ่งในช่วงเวลานั้นอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส จากนั้นเมื่อบทสนทนาจบลง เทซาลีก็ขับรถออกไปไกลถึง 90 กิโลเมตร เพื่อไปให้ถึงสถานที่ที่ได้รับแจ้งเอาไว้ และแม้ว่าเธอจะรีบแค่ไหน ระยะทางไกลขนาดนี้ก็ต้องใช้เวลาสักระยะอยู่ดี และด้วยความที่สภาพอากาศหนาวเย็นจัด เธอจึงกลัวว่าลูกสุนัขจะเสียชีวิตไปซะก่อน แต่ทว่าก็โชคดีมากๆ เพราะเมื่อเธอไปถึง เธอก็พบลูกสุนัขโดยใช้เวลาไม่นานนัก และพวกมันทั้งหมดก็ยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ก็อยู่ในสภาพที่แย่เอามากๆ จากนั้นเธอจึงรีบพาพวกมันไปหาสัตวแพทย์ที่ใกล้ที่สุด ซึ่งก็สามารถช่วยให้พวกมันทั้งหมดมีชีวิตรอดออกมาได้ และกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจในวันคริสต์มาส อันดับที่ 9 ของขวัญจากคนงาน ในข้อนี้บางคนอาจจะมองว่าไม่ถึงขนาดที่จะเป็นปาฏิหาริย์ได้ แต่ทว่าอย่างน้อยๆ มันก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคม โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2018 คนงานที่อยู่ในเมืองเมดิซินแฮทที่อยู่ในรัฐอัลเบอร์ตาของแคนาดา ตัดสินใจที่จะไม่จัดงานฉลองคริสต์มาสเหมือนอย่างที่พวกเขาทำทุกปี แต่ทว่าพวกเขาทั้งหมดเลือกที่จะแบ่งปันความสุขนี้ไปให้กับผู้อื่น โดยพวกเขาเอางบประมาณที่ใช้ในการจัดงานเลี้ยงเป็นเงินจำนวน 10,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 330,000 บาท เอาไปซื้อของขวัญสำหรับเด็กจำนวนมาก จากนั้นก็นำของขวัญที่ว่านี้ไปมอบเป็นของขวัญให้กับเด็กๆในโรงเรียนท้องถิ่น และยังมีการแบ่งเงินอีกประมาณ 3,000 เหรียญสหรัฐหรือเกือบๆ 100,000 บาทให้กับโรงเรียนด้วย เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆนั่นเอง อันดับที่ 8 แอชลีย์ พาวเวอร์กับสุนัขที่หายไป ถ้าใครที่เป็นคนที่รักสัตว์เลี้ยงมากๆ ก็น่าจะรู้ดีว่าการที่สัตว์เลี้ยงของเราหายไป แล้วหาไม่เจอนั้นมันเจ็บปวดมากขนาดไหน โดยเรื่องราวนี้เป็นของหญิงสาวที่มีชื่อว่าแอชลีย์ พาวเวอร์ที่อยู่ในรัฐอัลเบอร์ตาของประเทศแคนาดา โดยที่ในเดือนกรกฎาคมปี 2017 สุนัขของเธอได้หายตัวไป สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก เธอพยายามออกตามหามันเรื่อยมา แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็หาไม่เจอ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปค้นหาด้วยตัวเอง หรือการปิดใบปลิวตามสถานที่ต่างๆ สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผล จนตัวเธอนั้นต้องยอมแพ้ไป จากนั้น 5 เดือนผ่านไป อยู่ๆเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากสมาคมคุ้มครองสัตว์เลี้ยงแหลงลีว่าพวกเขาเจอสุนัขของเธออยู่ในรัฐบริติชโคลัมเบียที่อยู่ห่างออกไปถึง 1,000 กิโลเมตร ซึ่งมันคือระยะทางที่ไกลมากๆ ซึ่งในระหว่างหาวิธีการขนส่งสุนัขเธอกลับมา ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนขับรถบรรทุกที่ต้องขับรถในเส้นทางนั้นพอดี โดยเขาอาสาจะเป็นผู้เอาสุนัขไปส่งให้เอง ซึ่งสุดท้ายแอชลีย์กับสุนัขของเธอก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงวันคริสต์มาส อันดับที่ 7 ไทเลอร์ บรูคซาโบ ในเดือนตุลาคมปี 2010 เด็กชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไทเลอร์ บุ๊กซาโบได้ปั่นจักรยานอยู่ริมถนน แต่ทว่าก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมีรถพุ่งมาชนเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาได้รับบาดเจ็บที่กระดูกเชิงกรานและกะโหลกศีรษะร้าวทำให้ต้องนอนโคม่าไม่ได้สตินานถึง 2 เดือน จากนั้นวันเวลาผ่านไป 2 วันก่อนถึงวันคริสต์มาสอยู่ๆไทเลอร์ก็เริ่มรู้สึกตัว และแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เล็กน้อย แต่นั่นก็ถือว่าเหนือความคาดหมายของแพทย์และครอบครัว โดยในมุมมองของครอบครัวนั้น นี่ถือได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์วันคริสต์มาสอย่างแท้จริง เพราะไม่มีใครคาดคิดเลยว่าไทเลอร์ที่บาดเจ็บหนักมากขนาดนั้นจะมีสติกลับมาได้ จากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป ร่างกายของไทเลอร์ก็ค่อยๆฟื้นตัว และมีอาการดีขึ้นตามลำดับ อันดับที่ 6 เฮเลนเบเลนเลเยสกาเดนัส เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2011 กับครอบครัวของโรซาเบเรนเลเยสกาเดนัสที่ครอบครัวของเธอกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เนื่องจากพวกเขาตกงาน และเงินเก็บที่มีก็ลดน้อยลงไปทุกที เธอจึงตัดสินใจบอกเฮเลนลูกสาววัย 5 ปี ว่าในปีนี้จะเป็นการฉลองคริสต์มาสแบบประหยัด โดยกิจกรรมที่พวกเขาทำนั้น ก็มีเพียงแค่การเขียนจดหมายส่งไปให้ซานตาคลอสด้วยการผูกมันเข้ากับบอลลูนขนาดเล็กแล้วปล่อยให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ซึ่งในจดหมายของเด็กหญิงเฮเลน เธอได้เขียนเอาไว้ว่า ปีนี้เธออยากได้รองเท้าและตุ๊กตา ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็น่าจะจบลงที่จุดนี้ และไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่ทว่าจดหมายของหนูน้อยเฮเลนก็ไปตกลงที่บ้านของครอบครัวแซนเดอร์สันที่อยู่ในแถบแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาอ่านข้อความในจดหมาย มันก็ทำให้พวกเขารู้ถึงสถานการณ์ของครอบครัวนี้ จากนั้นครอบครัวแซนเดอร์สันก็ทำทุกวิถีทางในการค้นหาบ้านของเด็กหญิงเฮเลน และเมื่อรู้ตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนแล้ว พวกเขาก็เดินทางไปหาเด็กหญิงเฮเลนพร้อมกับของขวัญมากมาย ซึ่งของขวัญเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเด็กหญิงเฮเลนและครอบครัวของเธอได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 5 เวสเจ็ตและชาวเมืองฟอร์ตแมคเมอรี ในเดือนพฤษภาคมปี 2016 ได้เกิดเหตุไฟไหม้ป่าครั้งใหญ่ที่เมืองฟอร์ตแมคเมอรีในรัฐอัลเบอร์ตาของประเทศแคนาดา มันทำให้บ้านเรือนของชาวเมืองได้รับความเสียหายอย่างหนัก และทำให้ชาวเมืองกว่า 1,000 คนไม่มีที่อยู่อาศัย และต้องรอรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐ และถึงแม้ว่าจะมีความช่วยเหลือเข้ามา แต่ผู้คนกว่า 1,000 ชีวิตที่สูญเสียบ้านของตัวเองไป ก็มีแต่ความเศร้าโศกและความเครียดอย่างมาก จากนั้นในช่วงปลายปีก็มีแคมเปญที่ไม่คาดฝันจากสายการบินเวสเจ็ตที่พวกเขาอาสาจัดงานวันคริสต์มาสให้กับชาวเมืองทั้ง 1,000 คน โดยในงานนี้มีการตกแต่งอย่างสวยงาม มีอาหารและเครื่องดื่มพร้อมสรรพ มีกิจกรรมสนุกๆให้กับคนในครอบครัว และมีการจัดแสดงคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดังอย่างจอห์นนี่รีด และปิดท้ายด้วยไฮไลท์สำคัญ ด้วยการโปรยกล่องของขวัญติดล่มชูชีพลงมาจากฟ้า โดยข้างในนั้นจะมี voucher บินฟรีให้คนละ1ใบ และถึงแม้ว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางการตลาด แต่ทว่าการจัดงานฉลองวันคริสต์มาสให้กับชาวเมืองที่เครียดมาเป็นเวลานานแบบนี้ มันก็เติมเต็มหัวใจของพวกเขา และเป็นเหมือนดังปาฏิหาริย์ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าจะมีใครมาทำให้ อันดับที่ 4 เด็กหญิงเจมมา ในปี 2015 ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัฐฟลอริดา มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมม่าวัย 5 ปี เธอเริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม ซึ่งในตอนแรกนั้นก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมากนัก แต่ทว่าในเวลาต่อมา ทั้งลำตัวมือและเท้าของเธอก็ซีดลงไปทุกที และอุณหภูมิของร่างกายก็ลดต่ำลง จนพ่อแม่ของเธอต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งในช่วงเวลานี้หัวใจของหนูน้อยเจมม่าอยู่ในภาวะหยุดเต้นทำให้ทีมแพทย์ต้องรีบปั๊มหัวใจเป็นการด่วน ซึ่งก็ใช้เวลานานถึง 45 นาที แต่ก็ไม่สามารถทำให้หัวใจของหนูน้อยเจมม่ากลับมาเต้นได้อย่างสมบูรณ์ และประคองชีวิตของเธอไว้ด้วยเครื่องมือแพทย์ โดยทางทีมแพทย์ได้แจ้งกับพ่อแม่ของเธอว่าให้เตรียมใจไว้ และยังกล่าวอีกว่าความหวังเดียวที่มีอยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่การปลูกถ่ายหัวใจใหม่ จากนั้นวันเวลาผ่านไป พ่อแม่ของเจมม่าก็ชวนเพื่อนๆของลูกสาวให้มาช่วยกันสวดภาวนาให้เจมม่าปลอดภัย จากนั้นก่อนวันคริสต์มาสเพียงหนึ่งคืน อยู่ๆหัวใจของหนูน้อยเจมม่าก็กลับมาเต้นได้ด้วยตัวเอง และค่อยๆฟื้นตัวจนสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และทำให้หนูน้อยเจมม่าปลอดภัยในที่สุด ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่พ่อแม่และคนรอบข้างเท่านั้นที่ตกตะลึง แม้แต่ทีมแพทย์เองก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน จนพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่าปาฏิหาริย์วันคริสต์มาส อันดับที่ 3 ริกเบสเซนกับวัยรุ่นจมน้ำ แน่นอนว่าในช่วงวันคริสต์มาสนั้นมีอากาศที่หนาวเย็นมากๆ มีหิมะตกและทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง โดยเรื่องราวในข้อนี้เป็นของวัยรุ่น2คนที่อยู่ในรัฐเนบราสกา ซึ่งในวันคริสต์มาสนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเดินทางไปเยี่ยมคุณยาย และทั้งสองคนนี้ก็ได้ลงไปเล่นที่ทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าแผ่นน้ำแข็งที่พวกเขายืนอยู่นั้นมันบางมากๆ และจากนั้นไม่นานแผ่นน้ำแข็งที่ว่านี้ก็แตกจนทำให้พวกเขาตกลงไปในทะเลสาบที่เย็นจัด และปาฏิหาริย์ของเหตุการณ์นี้ก็คือว่าในตอนนั้นมีนักพายเรือแคนูที่มีชื่อว่าลิกเบสเซนอยู่ในบริเวณนั้นพอดี และเขาก็สามารถช่วยชีวิตวัยรุ่น2คนนี้เอาไว้ได้ จนถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาส เพราะถ้าหากว่าไม่มีนายลิกเบสเซนอยู่ที่นั่นเวลานั้น เด็กวัยรุ่นทั้งสองคนนี้น่าจะเสียชีวิตในน้ำเย็นจัดภายในเวลาไม่ถึง10 นาที อันดับที่ 2 โจเอลแลนฮันลี ในปี 1996 หญิงสาวที่มีชื่อว่าโจเอลแลนฮันลีได้ประสบอุบัติเหตุจนทำให้สมองของเธอได้รับความเสียหายและเป็นอัมพาต เธอไม่สามารถเดินหรือทำอะไรได้เลย ทำได้แค่เพียงส่งเสียงเบาๆ และกระพริบตาเป็นการตอบรับเท่านั้น แต่ด้วยความที่แม่ของเธอทำประกันเอาไว้ จึงทำให้ได้รับเงินประกันเป็นจำนวนมาก และใช้เป็นค่ารักษาโจเอลแลนเรื่อยมา จากนั้น 21 ปีผ่านไป ในวันคริสต์มาสของปี 2017 แม่ของโจเอลแลนก็ได้ถามว่าลูกชอบเสื้อสเวตเตอร์คริสต์มาสตัวนี้ไหม ซึ่งเสื้อสเวตเตอร์ที่ว่านี้เป็นแบบแขนสั้น แต่โจเอลแลนตอบกลับมาว่าไม่ชอบ เธอชอบแบบแขนยาวมากกว่าซึ่งการตอบกลับที่ว่านี้เป็นการตอบกลับผ่านทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นการจับการเคลื่อนไหวของดวงตาแล้วให้ผู้ป่วยเลือกคำตอบผ่านทางซอฟต์แวร์อีกที โดยสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้แสนจะพิเศษก็เป็นเพราะตลอดระยะเวลา 21 ปีที่ผ่านมานี่คือการสื่อสาร2ทางครั้งแรกระหว่างโจเอลแลนและคุณแม่ของเธอและมันก็เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสซะด้วย อันดับที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 1แน่นอนว่าในสงครามนั้นเต็มไปด้วยความขัดแย้งและมีแต่ความรุนแรงทั่วทั้งสนามรบแต่ไม่น่าเชื่อว่าในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่มีผู้เสียชีวิตกว่า 20 ล้านคนได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นในวันคริสต์มาสที่ตรงกับปี 1914 โดยที่ในเช้าวันนั้นอยู่ๆทหารฝ่ายมหาอำนาจไตรภาคีก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสซึ่งเสียงตะโกนที่ว่านี้ดังมาจากฝ่ายศัตรูหรือก็คือฝ่ายมหาอำนาจกลางจากนั้นทหารของเยอรมันจากฝ่ายมหาอำนาจกลางก็ได้เดินหน้าเข้ามาหาฝ่ายมหาอำนาจไตรภาคีซึ่งในตอนแรกนั้นพวกเขาก็ระแวงว่ามันจะเป็นกับดักของศัตรูแต่ทว่าทหารเยอรมันที่เดินเข้ามานี้ไม่มีใครพกพาอาวุธติดตัวมาเลยนั่นจึงทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันอย่างเป็นมิตรและได้มีการแลกเปลี่ยนของขวัญวันคริสต์มาสซึ่งกันและกันโดยจะเป็นของจำพวกบุหรี่ขนมหวานหรือแม้แต่การเตะฟุตบอลกันก็มีด้วย